แล้วเราก็มาอยู่กันใน map ของ Anime Crusader กันอีกเช่นเคยนะครับ และแน่นอนนะว่าใน map นี้ก็เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตใหม่นะครับ เป็นพวกของไคโดและลูฟี่นิกะนะครับผมแม่ก็ทำการมาสุ่มกันก่อนเลยนะสำหรับตู้ใหม่นะครับ แต่ว่าที่ผมสุ่มตอนนี้เนี่ยผมไม่ <laughs> ยังไม่ได้กดนะครับว่ามันมีตู้ใหม่ก็เลยทำการสุ่มตัวของคริสต์มาสให้หมดก่อนนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการสุ่มตู้คริสต์มาสหมดแล้วนะครับ เรามาดูคริสต์มาสสองกันนะครับ ก็เป็นการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับ บอกเลยว่ามีตัว secret ใหม่ด้านหลังนั้นด้วยนะทุกคนไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับใน อี พี นี้เอาล่ะนะครับ เรามาดูที่อีเวนต์กันใหม่นะครับ นี่คืออีเวนต์ตัวของ New Year Event นะครับ มีตัวของเทพนิกะนะครับมายืนหัวเราะตรงนี้นะครับ จะมีตัวของ Evo ตรงนี้นะครับ หมวกฟางใช้ทั้งหมด สามสิบ โทเค็นเลยนะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็มาทำการเล่นตัวของ Legend Stage ที่ได้ทำการเพิ่มมาใหม่นั่นเองนะครับ ก็เช็คก่อนว่า Story มีอัปเดตหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมที่ผมไปอ่านอัปเดตมาก็มีตัวของ Legend Stage นะครับที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะมีตัวหัวขาดอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน ผมก็จำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรนะ มันเป็นตัวผู้หญิงนะครับในเนื้อเรื่องเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับว่ามันจะมันแค่ไหนเลยเชียวนะครับ ก็สำหรับตัวของเอ่อด่านใหม่นะก็จะเป็นด่านแบบของเอ่อในภาคโอนิคุมะ เอ้ยไม่ใช่อะไรวะ มันเป็นภาคแบบเอ่อของไคโดนะครับ อืม เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ เป็นเกาะนะนะที่แบบถูกปิดเอาไว้อะไรอย่างงี้นะ ผมก็ทำการเล่นไปครับ วางตีตัวหลุดนะครับ เพราะว่าแบบนี้มันมีตัวบินด้วยนะสำหรับตัวของ Legend Stage นะ ผมบอกเลยว่าเอ่อค่อนข้างเล่นยากนะ ถึงแม้ว่าผมจะมีอารูขาดกับตัวหยุดเวลานะครับ ก็บอกเลยว่าเอ่อเล่นมันอยู่นะครับสำหรับอันนี้ก็คือแบบกันมันอยู่เลยนะครับ ประมาณ ยี่สิบ wave เลยนะครับ ก็น้ำตาแทบเล็ดนะบางทีนะ อื้อหือ ผมก็ตอนแรกคิดว่าจะเคลียร์แบบชิลๆนะ แต่ไม่ชิลนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ได้มาทุกคน บอกเลยว่าได้ออฟไออันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมว่าทำการเล่นมานะครับ ในด่านที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวของไคโดนะทุกคน เราก็จะต้องทำการกำจัดไคโดออกไปนะ ในด่านนี้นะครับ เพราะว่าในด่านแรกจะเป็นตัวหัวขาดนะทุกคน จะเป็น skin อยู่ในตู้นะครับ เป็นตัวของอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวของเอ่อไคโดนะครับ ที่เราจะมาต้องกำจัดนะครับ แต่ว่าเอ่อมันเป็นหนึ่งใน quest นะที่เราจะต้องทำการทำ quest นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับว่าสำหรับ quest ที่เราจะมาทำในการ อีโวตัวของเอาตัวนิกะกับไคโดมาเป็นตัวคู่กันเนี่ยทำยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมการทำการสุ่มเอ่อตัวของนิกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สังเกตได้ตัวจากข้างล่างนะผมก็เอามาทำการเก็บตัวของเอ่อ Takedown นะครับเผื่อเอาไว้อัพนะทุกคน แล้วผมก็ได้ทำการเล่นตัวของอีเวนต์มาจนครบนะครับ ทั้งหมด สี่สิบเก้า ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะนี่นะครับ ยี่สิบเก้า ตัวนะ ผมเล่นจนหูตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวของอีเวนต์เนี่ยมันเล่นโคตรง่ายนะ แต่ว่ามันนานนะครับ ที่ wave เนี่ยมันเยอะถึง สามสิบห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขาดอยู่อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ที่ผมจะได้ตัวของไคโดมาครอบครองนะ ผมก็เลยเล่นแบบว่าผ่านง่ายๆนะครับ ไม่ได้เลือกการ์ดยืนนะ ผมวางตัวแล้วผมก็ยืน เอ เอฟ เค เอาไว้นะครับ ให้มันเลือกเองเนาะ แต่จริงๆถ้าผมเลือกเนี่ยผมจะเน้นไปการ์ดที่เอ่อ buff ในทีมเรามากกว่านะ ผมจะไม่เลือกตัวของสีแดงเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบผ่านยากนะทุกคนแล้วก็ยื้อเวลานานด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมยืน เอ เอฟ เค ไปบ้างแล้วก็มานั่งกดมือเองบ้างนะครับเพราะว่าตอนไหนที่ผมเห็นว่าทีมของผมไม่ไหวเนี่ยผมก็จะมาทำการมาอัพตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยบอกเลยว่าเล่นแบบนี้นะครับอย่างเมามันเลยทีเดียวนะสำหรับทั้งหมดสามสิบห้า wave นะครับผมอืม เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงินจะใช้ตัวกลางก็ต้องรอนานเผลอๆเจอตัวกลางปลอมอีกปวดหัวปวดหัวใช้ เซฟโซน ดอท ซี โอ แพลตฟอร์มตัวกลางการซื้อขายออนไลน์ระหว่างบุคคลมีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow เป็นบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติไทยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเชื่อถือได้อย่างแน่นอนสร้างห้องซื้อขายผู้ซื้อชำระเงินผ่าน เซฟโซน ดอท ซี โอ ผู้ขายส่งของจริงตรวจสอบและยืนยันจบซื้อขายผ่าน Partner Code จะได้ค่าธรรมเนียมถูกลงอีกด้วยซื้อขายครั้งแรกฟรีค่าธรรมเนียมสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆสตรีมเมอร์ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยไร้โกงเข้า เซฟโซน ดอท ซี โอ และหลังจากที่ผมได้ทำการเลื่อนผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ตัวจดหมายจากไคโดนะครับที่ส่งตรงมาถึงผมเลยนะสำหรับ Dragon Token ตรงนี้นะครับเป็น ห้าสิบทับห้าสิบ เลยนะครับไม่เป็นการรอช้าไม่ได้ทำงานกับล็อบบี้นี่ครับหลังจากที่ผมได้ทำงานกับล็อบบี้มาเนี่ยแล้วก็ทำการเปิดมาเลยนะครับสำหรับตัวของกล่องจดหมายตรงนี้นะครับที่ไคโดส่งมาถึงผมเนี่ยครับว่าจะมาหาผมใน ไอ ดี นี้นะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับไคโดมังกรฟ้าอาราเต้เคค่าตัวไม่รู้เหมือนกันครับก็จะเห็นได้ว่ามันมี quest ให้เราทำนะทุกคนนี่เลยนะ quest มีทั้งหมดอยู่ห้า quest นะครับ quest ตรงกลางเนี่ยคือการเล่นตัวของอีเวนต์ทั้งหมดยี่สิบห้าครั้งแต่ว่าผมเล่นไปถึงห้าสิบครั้งเลยทีเดียวนะครับก็ไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของ Dragon หรือว่าไคโดเนี่ยมันใช้อะไรอัปเกรดบ้างบอกเลยว่าใช้ของโคตรเยอะนะครับรวมถึงว่าต้องใช้ตัวของเทพนิกะแล้วก็ใช้ค้อนตัวนี้ด้วยนะครับและค้อนเมื่อกี้นะครับเป็นค้อนระดับ Crusader นะทุกคนจะต้องทำ quest นะครับทั้งหมดห้า quest นะที่ตัวของไคโดมีให้เรานะครับแล้วบอกเลยว่าตัว อีโว เนี่ยใช้ของเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มโทเค็นทั้งหมดเนี่ยที่ผมมีแบบนี้กันไปเลยนะครับแบบสุ่มแบบชิลๆนะไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรบ้างนะครับก็ค่อยๆกดไปนะเพราะว่าเรามีแค่หนึ่งแสนนะครับเอาจริงๆผมไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำนะครับว่ามันจะออกหรือเปล่านะอันนี้ก็มาสุ่มเล่นๆนะครับเพื่อเอาตัวนะครับมาสังเวยนะครับและแน่นอนครับผมได้ระดับ mythic ตัวนี้มานะครับแต่ว่าทุกคนครับผมเอะใจตรงที่ว่าทำไมมีตัวละครมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับแหมแน่นอนครับ secret ออกนะโอ้โห แล้วผมก็งงไปเลยนะครับว่า มันออกมาได้ยังไงครับเนี่ยเออมาจากไหนครับไอ้หล่อเนี่ยเออเหมือนหล่อนะครับชื่อซินนะเป็นตัว secret นะบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงนะเป็นตัวที่ใช้สายฟ้านะผมก็งงว่าเอ้ยมันจะแตกขนาดนั้นเลยเหรอวะปกติผมการันตีไงประเด็นอะดีโอยังไม่ได้เลยนะครับอืมเพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยที่ผมดูทูโปรไปนะครับบอกเลยว่า เอ เอฟ เค เลือดตากระเด็นนะครับ และนี่นะครับจากผลประกอบการที่ผมไปสุ่มมานะทั้งหมด หนึ่งแสน อันนะครับ ก็มีตัวให้เรามาสังเวยเยอะอยู่นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็ได้ทำการมาลงตัวของ challenge นะเพื่อเอาของ อีโว นะครับ บอกเลยว่ามีเทพนิกะและไคโดมายืนแบบนี้นะหมูนี่โคตรเท่นะไคโดกระโดดกระทืบไปนะอันนี้คือมีแค่ท่าเดียวนะทุกคนสำหรับไคโดนะในร่างแรกนะครับ บอกเลยว่ามันก็แค่กระโดดนะครับ บอกแต่ว่ามันเป็นตัวตีแอร์ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะตีเก่านะ ตีพื้นนะครับ แต่ว่าสามารถตีแอร์ได้นะ โอเค ผมก็ทำการมาทำการสุ่มตัวของเทรดนะครับ ก็จะได้เป็นตัวอันนี้อีกแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องได้อันนี้นะครับ คือ ผมไม่ได้ Crusader สักทีอ่ะ เออ นะครับ ผมก็เลยทำการมาทำการลงตัวของ Legend Stage ตรงนี้นะครับ เพื่อไล่ระดับไปจากตัวของเทพ เอ่อ จากยากสุดนะครับ เพื่อเอาออฟสีแดงทั้งหมด สิบ ออฟนั่นเองนะครับ และนี่นะครับ คือออฟสีแดงที่เราจะต้องทำการเก็บทั้งหมด สิบ ออฟกันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าเก็บจนเลือดตากระเด็นนะครับ สำหรับใน Legend Stage นะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บมาครบถึง สิบ แล้วนะครับ สำหรับตัวของออฟสีแดงตัวนี้นะครับผม คอนคูออฟนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่ามีเขียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นออฟสีเขียวนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ออฟนะ คือจริงๆมันต้องการแค่ สิบ แหละ แต่ว่าวันในดันเนี่ยมันอาจจะดับแค่ สิบถึงสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ สำหรับของเอา อี โว นะ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการเล่นตัวของ Legend Stage ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะต้องนำตัวของไคโดกับนิกะเนี่ยมาทำการเล่นด้วยกันนะครับ เพื่อทำการเอ่อเหมือนเล่นเป็นคู่หูนะครับ เพื่อให้ทำการขวัญผ่าน quest นะ เออ และตอนนี้นะครับผมก็มาเก็บตัวของออฟสีฟ้านะครับ จนครบแล้วนะครับ อืม แต่ว่า เออ footage มันหาย เออ นะครับ โอเค หลังจากที่ผมได้ทำการออกมานะครับ ผมก็ทำการซื้อของแบบนี้ไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรผมขอเปย์เลยนะครับ เพราะว่าจากตอนที่เรา noob to pro เนี่ยเราสุ่มไปค่อนข้างเยอะนะครับ บอกเลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างรวยครับ มีเงินทั้งหมด ห้า ล้านกันเลยทีเดียวนะ แบบว่าใช้จนไม่สนอะไรเลยนะครับ ก็คือซื้อได้หมด เราก็มาดู quest กันต่อนะครับ นี่นะครับ quest ผมก็ได้ทำการทำเสร็จไปทั้งหมด สาม quest นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นกิจกรรม เล่นเอาตัวของไคโดกับนิเทพนิกะมาเล่นด้วยกัน แล้วก็เล่นตัวของ Legend Stage นะครับ ก็คือผ่านหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็เหลือแค่การที่จะเอาตัวละครมาสังเวยนะครับ ซึ่งมันจะต้องเอาตัวละครที่เราจะ อีโว เนี่ยทั้งหมด ห้า ตัวนะครับไปสังเวย ซึ่งผมมีตัวละคร อีโว นะครับไม่ครบนะทุกคน ผมก็เลยหาอยู่ว่าผมจะเอาตัวอะไรมานะครับ แน่นอนนะครับ ผมสังเกตตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวของ part นะ จะเป็นตัว limited นะครับ ซึ่งถามว่าหากลับมาหาได้ไหมมันหาไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือมันเป็นตัว limited แหละ แต่ว่ามัน อีโว ง่ายนะครับ ซึ่งผมก็ทำการสังเวยตัวพวกนี้ไปเลยนะ ผมคิดว่าไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แหละ หลักๆเราเอาเป้าหมายให้สำเร็จนะครับ นั่นก็คือนำตัวของไคโดกับ อีโว เนี่ยมาผสมรวมร่างกันนั่นเองนะครับ อืม แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการ อีโว ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ จะเป็นตัวจาก part หมดเลยนะครับ สำหรับ สาม ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีอีก สอง ตัวนะครับที่ผมมีอยู่แล้ว ก็ทำการ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ให้ไคโดเอาไปสังเวยไปเลยนะครับสำหรับตัว อี โว นะครับ จะเห็นได้ว่าผมต้อง อี โว แบบเนี้ยห้าตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยขาดอีกแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ ที่จะเอาตัวของ อี โว เนี่ยไปสังหารนะครับ ให้ไคโดเนี่ยกลืนกินไปเลยนะครับ และตอนนี้ผมก็เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะนำไปสังหารให้ไคโดนะครับ ผมก็เลยคิดหนักเลยนะครับว่าเออผมขี้เกียจแล้วนะ ผมก็เลยเอาตัวนี้นะครับ ที่ได้มาจากอีเวนต์รอบที่แล้วนะ ที่ผม อี โว ไว้นะครับ แล้วก็สุ่ม trade ให้ด้วย ก็เอาสังเวยไปเลยแล้วกันนะครับ อืม เอาเป็นว่ามันหาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็เริ่มตั้งเสียใจนะครับ อ่ะโอเค แล้วจากจากนั้นนะครับผมก็ทำการเอาตัวระดับ mythic นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวนะครับทำการยัดให้ไคโดนะครับ ไปสังเวยกันอีกทีเดียวนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้นะครับ เราเสียพวกพ้องไปค่อนข้างเยอะนะครับ อืม แต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะครับ ผมก็ได้ทำการมาดูตู้นะครับ ว่าผมจะทำยังไงให้พอนะ ผมก็ทำการสุ่ม summon หรือ summon ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวกันเลยทีเดียวนี่ครับ แหมลิ้นพันไปหน่อยนะครับ อืม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็สุ่มมานะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับ แบบว่า เออ ผมมีแค่ สี่หมื่น เพชรนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวอะไรให้ผมบ้างนะสำหรับตัวของตู้พวกนี้นี่ครับ ผมก็ทำการสุ่มไปอย่างเมามันนะครับ ระหว่างที่ผมสุ่มอยู่นั้นนะครับ มันก็ได้ปรากฏตัวแบบนี้อีกแล้วนะครับ ทั้งที่ผมปิดแอนิเมชันนะครับ และแน่นอนครับว่ามันเกิดแบบนี้มันก็จะได้ตัวของ secret นะครับ ได้มาจากตู้เพชรนะ แต่ว่าผมได้ secret เกือบทุกตู้นะครับ ขาดแค่คริสต์มาสซีซั่นหนึ่งนะครับ ก็เป็นคริสต์มาสที่จะเป็นตัวของ ดีโอนะครับ นี่เป็นไง ชื่อโรสนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะมาน่าจะมาจากตัวของเชนซอแมนนะ เออ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคเนี่ยผมก็ได้ทำการได้ตัวมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ หลังจากนั้นผมสังเวยไปต่อเลยนะครับ แบบว่าไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับ ได้มาก็สังเวย สังเวย สังเวยไปเลยนะครับ ตัวที่ยังไม่อีโวนะ ผมก็สังเวยไปนะครับ สังเวยไปจนเกือบครบหมดทุกตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาทำการสุ่มต่อนะครับ สุ่มแล้วก็มาสังเวย สังเวย สังเวยแบบนี้นะครับ ให้ไคโดนะครับ แน่นอนว่าผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรต่อนะ ผมก็เลยมาทำการนี่นะครับ รี stat ให้ตัวของไคโดดีๆหน่อยละกันนะครับ แล้วก็กดไปแล้วได้ stat S มานะครับ บอกเลยว่าเอิ่มอาจจะยังนะ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันตันที่ เอส เอส นะคือ S สามตัวนะครับ โอเค แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็แบบมาฟาร์มตัวของโทเค็นอันใหม่นะ เพื่อเอาไปสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเออก็ฟาร์มจนหูตาแตกกันนิดหน่อยนะครับ แต่ระหว่างนั้นผมก็เพิ่งคิดได้นะครับว่าตัวของโค้ดเนี่ยยังผมยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ผมก็ทำการใส่โค้ดต่างๆนานาของอีเวนต์นี้เข้าไปนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดหรือว่าไม่รู้โค้ดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ข้างล่างใต้ description นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยทั้งหมด ห้า โค้ดนะครับ ก็บอกเลยว่าเอาไว้สุ่มตัวละครใหม่แบบฟินฟินนะครับผม เออ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมขาดอีกทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ในการ อีโว นะ ไม่ใช่ อี โว ดิ ในการสังเวยนะครับ แต่ว่าเราต้องทำการสุ่มหาตัวก่อนครับ และในระดับ mythic นะครับ บอกเลยว่าตอนแรกอ่ะมันครบแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้นิกะมาอีกหนึ่งตัวนะ บอกเลยว่าตัวละครนิกะเนี่ยนับเป็นตัวละคร อี โว นะผมว่า เพราะว่ามันไม่สามารถจะเอาไปสังเวยได้นะครับ ก็ ใครที่ได้ตัวละครนิกะเนี่ยอาจจะต้องเอาลองเอาไปสังเวยดูนะครับ เพราะว่ามันก็นับเป็น อีโว หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ค้อนมาแล้วค้อนระดับ Crusader นะครับ เอาไว้ทำการ อีโว ตัวของนิกะกับไคโดให้เป็นตัวเดียวกันนะทุกคนบอกเลยว่าความสำเร็จนี้ได้มาจากการไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับเอ้ยเอาละครับมาผมก็ทำการไม่รอช้านะครับ ของเนี่ยก็เกือบจะครบแล้วนะครับ แต่ว่ายังขาดอีกนิดหน่อยนะครับ ผมก็ยังงงว่าทำไมผมมีเทพนิกะแล้วทำไมมันไม่ขึ้นว่าผมได้นะ อันนี้ของผมก็ยังงงเหมือนกันนะ ซึ่งผมมีทั้งหมดสองตัวแล้วนะครับ พอผมถอดออกผมก็ยังงงอยู่เหมือนเดิมนะครับว่า เอ้าทำไมมันยังไม่ขึ้น อืม ผมก็ อืม เลิกสงสัยนะ ผมก็เลยไปทำการหาตัวของเอ่อของ อีโว กันต่อเลยครับ ก็ทำการเล่นมาได้ประมาณสักสองด่านนะครับ สำหรับตัวของ เอ่อ challenge นะครับ ก็เล่นมานะครับ ก็บอกเลยว่าน่าจะครบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการมา เอ่อ สุ่ม stat ให้ตัวของไคโดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ หวังว่าจะมีอะไรดีๆ แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ อืม บอกเลยว่าที่สุ่มแบบนี้นะครับ ก็บอกว่าเสียหายหลายบาทนะครับ อืม ไม่ได้หลายบาทหรอก ผมเล่นฟรีนะ <laughs> โอเคครับ ก็สุ่มไปนะครับ ผมก็ได้ เอส เอส มานะครับ หลังจากที่ผมสังเวยไปนะครับ แต่ว่า stat พวกอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้คือผมไม่สนใจนะครับ ผมจะ อีโว นะครับ เออ ผมจะ อีโว อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าผมกด อีโว ไปปุ๊บนะครับ อ้าว มันก็ยังขึ้นว่า เอ้ย อยู่ อยู่ไม่มี unit นะ ผมก็งงว่า เอ้า ผมต้องถอดหรือผมต้องใส่อะไร ผมก็งงนะ ผมก็ทำการลองถอดลองใส่ตัวของเทพนิกะดูนะ เผื่อมันอาจจะบั๊กก็ได้นะครับ ผมก็ลอง อีโว ไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับ ตัวของตัวของไคโดนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะครับ อืม ผมก็ไม่รู้ผมจะทำยังไงนะ มันอาจจะบั๊กก็ได้นะครับ ณ ตอนนี้นะ คือตัวของซันก็อตเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ ผมก็งงนะ เอ้ย ผมทำอะไรผิดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ เออ ผมก็เลยแบบกดเข้าไปดูนะครับ อ๋อ ผมลืม unlock ครับทุกคน เออ งงตั้งนาน ทำอะไรนะครับ ก็ โอเค ได้ถึงเวลานะครับ ในการ อีโว สำหรับตัวของไคโด และเทพนิกะ เป็นตัวเดียวกัน แล้วก็จุติไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ Sun God วี เอส Dragon นะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวที่ โอ้โห ดูดิ cosmetic อย่างสวยอ่ะ ตัวละครผมมีตัวของไคโดเป็นข้างๆและตัวผมก็เป็นเทพนิกานะครับ ที่เดินแบบโคตรจะเท่โคตร cool นะครับ เหมือนในอนิเมะเลย โอเคครับ ผมก็มาทำการสุ่มตัวของ trade กันต่อเลยนะครับ บอกเลยว่าผมผ่านของไปกับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ แบบว่าโหดูแบบผมหนีจากตัวนี้ไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับตัวของ trade นะครับ ดูมันให้ผม trade อะไรมาก็ไม่รู้นะ คือผมสุ่มมาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบโอ้อยากได้ Crusader มากนะ เพราะว่าเป็นตัวระดับ Crusader นะ ดูคือผมแบบพยายามทำมากนะ เป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างเก่งอ่ะ มันเป็นตัวละครที่แบบว่า map อื่นไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า ตัวละครแบบอื่นเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวนะครับ แล้วก็ยืนโดดๆแล้วก็แบบแบบ vanguard อะไรประมาณนั้นนะครับ อุ๊ยอาจจะพูดพาดพิงหรือเปล่าอันนี้ โอเคครับก็เป็น feel นั้นนะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งเก่งนะ แต่ว่าใน map นี้เนี่ยผมบอกเลยแอนิเมชันดีนะ แล้วก็กราฟิกเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ บอกเลยว่าแบบนี้เขาทำถึงนะ เออ มันไม่ มันแตกต่างกับแบบอื่นนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ ก็แบบว่าผมสุ่มมาเนี่ย แต่ว่าค่อนข้าง เออไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับการสุ่ม trade นะ คือแบบ trade มันให้แบบกระโปงหมามากเลยนะครับ <laughs> เออคือแบบผมสุ่มจนหมดนะครับ แต่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการเอ่อท่าแรกของตัวของไคโดกับเทพนิกะต่อสู้กันนะ เป็นการแบบ ต่อยแปะ มาเออเจอเอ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 อ ทั้งนี้กันอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันสู้กันนะครับ จนลูกน้องเนี่ยตายนะครับ คือแบบเป็นอะไรที่แบบแบบนี้คือเขาคิดมาแล้วนะครับ นี่ดูดิ เชดลูกพับ โอ้โห อันนี้คือท่าใหม่นะครับผม นี่คือท่าใหม่นะจากการอัปเกรดท่าเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการต่อยแล้วก็เป็นคลื่นแบบนี้นะครับ นี่คืออัปเกรดร่างสามนะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าออกมาเป็นมังกรสู้กัน แล้วก็มีคลื่นในการโจมตีนะครับ บอกเลยว่ามอนตัวอื่นเนี่ยเดินแทบไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห ดูยิงกันนะครับ เทพนิกะต่อยอะไรต่างๆนานานะครับ เอาล่ะครับ ก็สำหรับ episode นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย